จ่าชี้เป้าขยุดสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง Toon United วันนี้ผมจ่าแตงก็คัดสรรฟุตบอลมาให้ ห้า คู่ด้วยกันนะครับค่ำคืนวันศุกร์แบบนี้ก็มีฟุตบอลให้ได้เลือกรับชมรับเชียร์เช่นเคยครับแต่ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะได้ทีเด็ดคู่อื่นนอกจากหน้าช่องของเราแล้วเราก็สามารถที่เข้าไปอยู่ในกลุ่มฟุตบอลของพวกเราได้นะครับที่ ไลน์ แอด แอด Toon33 บอกเลยว่าเป็นกลุ่มของคนที่มีใจรักฟุตบอลอย่างแท้จริงครับค่ำคืนนี้นะครับเราจะเน้นกันที่ศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปเป็นหลักนะครับไปเริ่มต้นกันที่กลุ่ม ไอ นะครับไปกันที่คู่ของทีมชาตินอร์เวย์ครับพบกับทีมชาติอิตาลีคิกออฟกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีครับนอร์เวย์นะครับห้าเกมหลังสุดทุกรายการช่วงนี้ผลงานต้องบอกว่าสุดยอดมากๆนะครับพวกเขาแพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นแล้วก็ชนะคู่แข่งมาสี่เกมติดต่อกันครับโดยที่ในในฟีฟ่าเดย์รอบก่อนนะครับพวกเขาลงสนามในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกสองเกมแรกนะครับก็สามารถเอาชนะคู่แข่งไปได้ทั้งสองเกมไม่ว่าจะเป็นบุกไปถล่มมอลโดวา ห้าประตูต่อศูนย์นะครับรวมไปถึงเกมล่าสุดบุกไปเอาชนะอิสราเอลสี่ประตูต่อสองนะครับก็ต้องบอกว่าอยู่ในผลงานที่ค่อนข้างจะมีความมั่นอกมั่นใจมากๆนะครับสำหรับทางฝั่งของทีมชาตินอร์เวย์ครับโดยตอนนี้ทีมชาตินอร์เวย์ก็ยืนพื้นยืนเป็นอันดับที่หนึ่งของกลุ่มอยู่นะครับมีถึงมีหกคะแนนจากการลงสนามสองนัดแล้วก็ไม่เสียประตูแล้วก็มีประตูตามประตูได้เสียบวกเจ็ดนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นผลงานอันยอดเยี่ยมในช่วงเริ่มต้นนะครับสำหรับทางฝั่งของทีมชาตินอร์เวย์ครับสภาพความพร้อมก็ต้องบอกว่าจัดทำจัดเต็มสมบูรณ์เลยครับเออร์ลิงฮาแลนด์มาตินโอเดการ์ดพร้อมที่จะผนึกกำลังลงสนามลุยกับอิตาลีในเกมค่ำคืนนี้ครับส่วนทางฝั่งของทีมชาติอิตาลีนะครับห้าเกมหลังสุดในศึกเนชั่นลีกนะครับก็ต้องบอกว่าผลงานนั้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับพวกเขาชนะสองแล้วก็ไม่ชนะใครมาสามเกมติดต่อกันแบ่งเป็นเสมอหนึ่งแพ้มาสองเกมครับโดยที่รอบก่อนนะครับพวกเขาเพิ่งจะเจอกับทีมชาติเยอรมันมานะครับก่อนที่จะไม่สามารถชนะได้เลยนะครับรวมของสองนัดก็พ่ายแพ้ไปนะครับด้วยสกอร์รวมห้าประตูต่อสี่นะครับก็ต้องบอกว่ายิงประตูได้ก็จริงนะครับแก่เกมรับก็ยังดูจะมีปัญหาอยู่นั่นเองนะครับสำหรับทางฝั่งของทีมชาติอิตาลีซึ่งทีมชาติอิตาลีนั้นยังไม่ได้ลงสนามในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเลยนะครับเพราะว่าใน matchday ก่อนในรอบฟีฟ่าเดย์รอบก่อนนะครับเพิ่งจะลงสนามในเกมเนชั่นลีกดังนั้นเกมนัดนี้จะถือว่าเป็นเกมแรกนะครับของทีมชาติอิตาลีในการลงสนามเพื่อที่จะเจอกับทางในการลงสนามเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนั่นเองนะครับสภาพความพร้อมของทางฝั่งของอิตาลีก็ต้องบอกว่าค่อนข้างจัดเต็มเช่นเดียวกันนะครับประตูก็ได้จานจุจิรอนนารุมามานะครับแนวรุกก็ถือว่ามากันเต็มเลยครับมาเรโอเลเตกีก็ดีนะครับรวมไปถึงคนอื่นๆก็พร้อมที่จะลงสนามให้กับทีมในเกมค่ำคืนนี้ครับโดยเฉพาะแดนกลางก็ยังมีนิโคลบาเรล่าเช่นเดียวกันนะครับต้องบอกว่าเป็นทีมชาติอิตาลีที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์พอสมควรนั่นเองนะครับแล้วก็สามารถลงสนามชนกับทางฝั่งของนอร์เวย์ได้ค่อนข้างจะเขาเรียกว่าสมบูรณ์เลยทีเดียวครับในแง่ของ Head to Head คู่นี้นะครับก็เป็นก็เป็นทางฝั่งของทีมชาติอิตาลีที่เหนือกว่ามากมายครับชนะสามจากการเจอกันห้านัดหลังสุดโดยที่นอร์เวย์นั้นชนะได้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับครั้งสุดท้ายที่เจอกันก็เจอกันโอ้แต่ถือว่าคู่นี้ไม่ได้เจอกันมานานแล้วนะครับก็เจอกันครั้งสุดท้ายเมื่อปี สองพัน สิบห้า ครับก็เป็นอิตาลีที่ชนะได้ สอง ประตูต่อหนึ่งครับโจทย์คู่นี้คือเสมอไหนเสมอกันนะครับซึ่งต้องบอกว่าเกมคู่นี้สูสีมากๆครับนอร์เวย์พวกเขาดูจะมีความมั่นอกมั่นใจอยู่พอสมควรอิตาลีดูจะมีความเก๋าแต่คิดว่าเกมเปิดเกมนัดแรกเริ่มต้นมาน่าจะสู้ไม่ค่อยจะไหวนะครับเพราะว่าทีมชาติอิตาลีนั้นก็เพิ่งจะมาเขาเรียกว่าเพิ่งจะมาเริ่มในศึกฟุตบอลโลกแล้วแต่ว่าทางทางฝั่งของทีมชาตินอร์เวย์ดูจะมีความมั่นอกมั่นใจมากกว่าเชียร์ไปที่ทางฝั่งของทีมชาตินอร์เวย์ครับคิดว่าน่าจะเซอร์ไพรส์เปิดบ้านเอาชนะไปได้ครับมาต่อกันที่กลุ่ม L ครับยิบรอลตาพบกับทีมชาติโครเอเชียครับคิกออฟกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีเช่นเดียวกันนะครับทั้งฝั่งของยิบรอลตานะครับห้าเกมหลังสุดในทุกรายการนะครับผลงานช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างย่ำแย่เหมือนเดิมนะครับพวกเขาสะกดคำว่าชนะไม่เป็นเลยนะครับเสมอสามแพ้มาสองเกมรวดก็คือในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับลงสนามมาสองเกมแรกก็ไม่สามารถเก็บผลการแข่งขันได้เลยนะครับแพ้มาสองเกมติดไม่ว่าจะเป็นบุกไปพ่ายแพ้ต่อมอนเตเนโกรมาหนึ่งประตูต่อสามรวมไปถึงเกมนัดล่าสุดนะครับก็เปิดบ้านพ่ายแพ้ต่อเช็คอ่าเช็กเกียไปนะครับสี่ ศูนย์ประตูต่อสี่ก็ต้องบอกว่าพวกเขาก็ถือว่าเป็นกลุ่มสมันน้อยทีมสมันน้อยทีมหนึ่งนะครับที่พร้อมจะแจกแต้มให้กับกลุ่ม L นั่นเองนะครับโดยที่ยิบรอลตาก็เริ่มต้นด้วยการเป็นบ๊วยนั่นเองนะครับโดยที่ไม่สามารถเก็บผลการแข่งขันได้นะครับแล้วก็มีคะแนนเท่ากันกับหมูกรอบฟาโลก็คือกินไข่ศูนย์แต้มนั่นเองนะครับก็ถือว่าทางฝั่งของยิบรอลตานั้นก็ถือเป็นไม้ประดับของกลุ่มนี้อย่างแท้จริงนั่นเองนะครับสภาพความพร้อมก็ต้องบอกว่าค่อนข้างสมบูรณ์นักเตะก็ไม่ค่อยมีชื่อเสียงเท่าไหร่นะครับสำหรับทางฝั่งของยิบรอลตาก็ถือว่าพวกเขาก็เป็นอามีนักเตะที่ค่อนข้างโนเนมอยู่พอสมควรนั่นเองนะครับส่วนผู้ฟังผู้ฝั่งผู้มาเยือนนะครับอย่างทางฝั่งของทีมชาติโครเอเชียห้าเกมหลังสุดในทุกรายการนะครับช่วงนี้ผลงานก็ต้องบอกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับชนะแค่เกมเดียวเท่านั้นเสมอสองแพ้ไปสองเกมครับโดยที่ในศึกเนชั่นลีกนะครับรอบก่อนเนี่ยพวกเขาก็เพิ่งจะพ่ายแพ้ต่อทางด้านของทีมชาติฝรั่งเศสมานะครับศูนย์ประตูต่อสามทั้งทางที่เกมแรกเนี่ยก็ชนะไปสองประตูต่อศูนย์นะครับดังนั้นก็ต้องบอกว่าทางฝั่งของทีมชาติโครเอเชียนั้นผลงานในช่วงระยะหลังๆนั้นก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับโดยที่เกมนัดนี้ก็ถือว่าเป็นเกมนัดแรกนะครับที่พวกเขาลงสนามในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปนั่นเองนะครับสำหรับทางฝั่งของทีมชาติโครเอเชียแล้วก็ถือว่าพวกเขาก็ถูกยกให้เป็นเต็งหนึ่งของกลุ่มนี้อยู่แล้วนะครับเทียบเคียงกับทีมชาติเช็กนั่นเองแม้ว่าทีมชาติเช็กจะลงสนามไปแล้วสองเกมก็ตามแต่แต่โครเอเชียก็ดูจะไม่น่ามีปัญหาแต่อย่างใดในการตามหลังนะครับสภาพความพร้อมก็ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับแต่ก็ต้องบอกว่าทางฝั่งของทีมชาติโครเอเชียก็อยู่ในสภาวะที่จะต้องมีการเปลี่ยนถ่ายผู้เล่นอย่างอยู่พอสมควรนะครับเพราะว่าผู้เล่นส่วนมากก็จะมีแต่ผู้เล่นตัวหลักที่มีความเก่าไม่ว่าจะเป็นพวกลูก้าโมดิชอะไรพวกนี้นะครับที่ต้องบอกว่าอายุอานามค่อนข้างจะเยอะแล้วดังนั้นก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าสุดท้ายทีมชาติโครเอเชียนั้นจะสามารถเปลี่ยนถ่ายเลือดได้มากน้อยขนาดไหนครับในแง่ Head to Head คู่นี้นะครับเคยเจอกันไปเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับนั่นคือเกมอุ่นเครื่องเมื่อปี สองพั พันสิบห้า ก็เป็นทางฝั่งของโครเอเชียที่ถล่มไป สี่ ประตูต่อศูนย์ครับคู่นี้ก็ต้องบอกว่าไม่ค่อยมีวาระที่จะได้เจอกันมาเท่าไหร่นั่นเองนะครับโจทย์คู่นี้ก็คือทางฝั่งของโครเอเชียสามสกอร์เสียหายต้องไปถึงสี่สกอร์ด้วยกันนะครับต้องบอกว่าตอนนี้โอ้โหโครเอเชียนั้นต้องบอกว่าพวกเขาดูจะดูแล้วเป็นทีมที่ยิงประตูไม่ค่อยจะเยอะเท่าไหร่นะครับแต่การเจอกับยิบรอลตาในเกมนัดล่าสุดก็ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนั่นเองนะครับแต่นั้นคู่นี้เชียร์ไปที่โครเอเชียครับคิดว่าน่าจะสามารถบุกไปถล่มทางฝั่งของทีมชาติยิบรอลตาได้เพราะขนาดทีมชาติเช็กยังถล่มได้โครเอเชียก็น่าจะทำได้เช่นเดียวกันครับมาต่อกันอีกคู่หนึ่งของกลุ่มนี้นะครับทีมชาติเช็กครับพบกับทางด้านของทีมชาติมอนเตเนโกรครับคิกออฟในเวลาเดียวกันคือตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีครับทางฝั่งของเช็กเกียนะครับห้าเกมหลังสุดในทุกรายการนะครับช่วงนี้ผลงานก็ต้องบอกว่าค่อนข้างยอดเยี่ยมเลยทีเดียวเสมอสองเกมก่อนหน้าแล้วก็ชนะคู่แข่งมาสามเกมติดต่อกันครับโดยที่ในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกลงสนามมาสองเกมชนะมาสองเกมรวดนะครับไม่ว่าจะเป็นการเฉือนเอาชนะหมู่เกาะฟาโลมาสองประตูต่อหนึ่งนะครับรวมไปถึงการบุกไปถล่มยิบรอลตามาสี่ประตูต่อศูนย์โดยที่ทางฝั่งของเช็กก็ยังคงยืนพื้นเป็นจ่าฝูงอยู่นะครับมีหกคะแนนจากการลงสนามสองนัดประตูได้เสียดีกว่านั่นเองนะครับมีห้าคะแนนด้วยกันครับสภาพความพร้อมก็ต้องบอกว่าค่อนข้างสมบูรณ์พอสมควรครับสำหรับทางฝั่งของทีมชาติเช็กกองหน้าตัวเก่งอย่างแพทริกชิกก็พร้อมที่จะลงสนามให้กับทีมในเกมค่ำคืนนี้ครับส่วนผู้มาเยือนนะครับอย่างมอนเตเนโกรห้าเกมหลังสุดทุกรายการนะครับผลงานก็ถือว่าค่อนข้างใช้ได้เลยทีเดียวนะครับก่อนหน้านั้นแพ้มาสองเกมนะครับแต่ก็ไม่แพ้ใครมาสามเกมติดต่อกันเป็นการชนะมาสามเกมรวดนะครับโดยเฉพาะในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกสองเกมละสองเกมแรกก็ทำผลงานไม่แตกต่างจากทีมชาติเช็กเลยนะครับกับการเอาชนะคู่แข่งมาสองนัดนะครับไม่ว่าจะเป็นการเจอกับยิบรอลตาชนะไปสามประตูต่อหนึ่งรวมไปถึงเกมนัดล่าสุดนะครับก็คือต้องบอกว่าแต่ต้องแต่ก็ต้องบอกว่าเป็นเกมที่น่าผิดหวังสำหรับนักลงทุนนะครับเพราะว่ามอนเตเนโกรนั้นชนะเพียงแค่หนึ่งประตูต่อศูนย์ต่อทางด้านของหมู่เกาะแฟโรนะครับรู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดต้องยิงถึงสี่ สาม สี่ลูกด้วยซ้ำไปนะครับแต่ยิงได้แค่ประตูเดียวเท่านั้นนะครับโดยที่มอนเตเนโกรนะครับก็อยู่อันดับที่สองนะครับมีหกคะแนนแต่ประตูได้เสียแย่กว่าสอง อาน้อยน้อยกว่าสองลูกนั่นเองนะครับสภาพความพร้อมก็ต้องบอกว่าค่อนข้างสมบูรณ์เหมือนกันนะครับสำหรับมอนเตเนโกรก็ถือว่าเป็นการเขาเรียกว่ากลับมาลงสนามในศึกฟุตบอลโลกเนี่ยครั้งนี้ก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์พอสมควรนั่นเองนะครับในแง่ของ head to head คู่นี้เป็นเช็คนะครับที่เหนือกว่ามากมายนะครับห้าเกมที่เจอกันก็ชนะมาห้าเกมรวดเลยนะครับเกมนัดล่าสุดที่เจอกันเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม เป็นเกมอุ่นเครื่องครับทีมชาติเช็กก็บุกไปชนะได้สี่ประตูต่อหนึ่งครับโจทย์คู่นี้คือทีมชาติเช็กนะครับหนึ่งสกอร์เสียหายต้องไปถึงสองสกอร์ด้วยกันนะครับซึ่งต้องบอกว่ามอนเตเนโกรแม้ว่าช่วงระยะหลังๆจะทำผลงานได้ดีก็ตามแต่แต่พวกเขาก็เจอทีมที่ค่อนข้างจะไซส์เล็กไม่ว่าจะเป็นยิบรอลตาหรือว่าหมู่เกาะฟาโลนั่นเองนะครับส่วนทางฝั่งของทีมชาติเช็กนะครับพวกเขาก็ดูมีมาตรฐานที่ดีกว่าพอสมควรนั่นเองดังนั้นคู่นี้เชียร์ไปที่ทีมชาติเช็กคิดว่าสองสกอร์ยิงถึงอย่างแน่นอนครับมาต่อกันที่กลุ่ม J นะครับไปกันที่คู่ของนอร์ทมาซิโดเนียหรือว่ามาซิโดเนียเหนือ พบกับเบลเยียมครับคู่นี้ก็คิกออฟกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีครับทางฝั่งของมาซิโดเนียเหนือนะครับห้าเกมหลังสุดทุกรายการเหลือจะเชื่อมากนะครับเพราะว่าพวกเขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมสุดๆนะครับพวกเขาสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นเลยนะครับชนะถึงสี่เกมด้วยกันแล้วก็เสมอไปหนึ่งเกมครับโดยที่พวกเขาลงสนามในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับสองเกมเนี่ยไม่แพ้ใครเลยนะครับเหลือจะเชื่อมากๆนะครับแบ่งเป็นเอาชนะลิกเทนสไตน์ได้สามประตูต่อศูนย์ตั้งแต่เกมแรกส่วนเกมที่สองนี้ก็ถือว่าเซอร์ไพรส์กับการเปิดบ้านยันเสมอเวลส์ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับโอ้โหไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่าพวกเขาจะทำได้นะครับโดยที่ตอนนี้นอร์ทมาซิโดเนียก็ยืนพื้นเป็นจ่าฝูงอยู่นะครับมีสี่คะแนนด้วยกันก็มีประตูได้เสียที่ดีกว่าเวลส์อยู่ลูกหนึ่งนั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นการเริ่มต้นอ่าเป็นการเริ่มต้นในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยค่อนข้างจะดูมีความมั่นอกมั่นใจมากๆนะครับสำหรับทางฝั่งของมาซิโดเนียเหนือนะครับสภาพความพร้อมเนี่ยก็ต้องบอกว่าจัดหนักจัดเต็มผู้เล่นค่อนข้างจะ no name มากๆนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าพวกเขาก็อยู่ในสภาวะที่ค่อนข้างสมบูรณ์แล้วก็สามารถที่เจอกับเบลเยียมไม่รู้ว่าจะรับมือได้มากน้อยขนาดไหนนั่นเองนะครับสำหรับทางฝั่งของมาซิโดเนียเหนือครับส่วนผู้มาเยือนอย่างเบลเยียมนะครับห้าเกมหลังสุดทุกรายการช่วงนี้ผลงานต้องบอกว่าย่ำแย่สุดๆนะครับชนะเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นแล้วก็แพ้ไปถึงสี่เกมด้วยกันครับโดยที่เกมนัดล่าสุดนะครับในศึกเนชั่นลีกก็เพิ่งจะเอาชนะทางด้านของอูเครนไปได้สามประตูต่อศูนย์นะครับแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยโอ้โหไม่ว่าจะเป็นการแพ้อิสราเอลนะครับบุกไปแพ้ด้วยนะครับมีแพ้อิตาลีมีแพ้ฝรั่งเศสนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นผลงานที่ย่ำแย่สุดๆนั่นเองนะครับสำหรับทางฝั่งของเบลเยียมครับโดยที่เบลเยียมเกมนี้จะเป็นเกมแรกนะครับในการลงสนามในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนั่นเองนะครับโดยที่สภาพความพร้อมก็ต้องบอกว่านักเตะเนี่ยถือว่าเป็นชุกยุคที่เลวร้ายสุดๆมากๆนะครับสำหรับทางฝั่งของทีมชาติเบลเยียมณเวลานี้นะครับ เกมรับก็มีวาลฟาสนะครับที่เพิ่งตกชั้นกับเลสเตอร์ก็ดีนะครับแนวรุกมีลูมิลูลูกากูนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าพวกโอ้โหโดยภาพรวมแล้วเนี่ยโอ้โหพวกต้องบอกว่า ทีมชาติเบลเยียมถือว่าหน้าตาชุดนี้นะครับถือว่าไม่สมประกอบแล้วก็ดูจะขี้เหร่อยู่พอสมควรนั่นเองนะครับสำหรับทางฝั่งของทีมชาติเบลเยียมครับในแง่ของ head to head ครับเป็นฝั่งของเดียวเบลเยียมที่เหนือกว่าชนะสี่อ่าชนะสามนะครับขออภัยจากการเจอกันห้านัดหลังสุดโดยที่ทางฝั่งของนอร์ทมาดิสอามาซิโดเนียไม่สามารถเอาชนะได้เลยครับ โจทย์คู่นี้คือเบลเยียมหนึ่งสกอร์เสียหายต้องไปถึงสองสกอร์นะครับซึ่งต้องบอกว่าสิ่งที่น่าสนใจก็คือเรื่องของโจทย์คู่นี้นี่แหละครับที่เขามองว่าเบลเยียมอาจจะยิงแค่สองสกอร์ก็พอเพราะเขามองว่าเบลเยียมมีปัญหาทั้งเกมรุกและเกมรับณเวลานี้นะครับส่วนมาซิโดเนียพวกเขาดูมีความมั่นอกมั่นใจแม้ว่าเรื่องของแรงกิ้งฟีฟ่าจะห่างชั้นกันมากมายก็ตามแต่นะครับแต่ต้องบอกว่าวันนี้พวกเขาสู้สุดใจอย่างแน่นอนในเกมวันนี้บวกกับโอ้ทางฝั่งของทีมชาติเบลเยียมที่อยู่ในช่วงของยุคมืดอย่างแท้จริงดังนั้นคู่นี้เชียร์ไปที่นอร์ทมาซิโดเนียครับคิดว่ามีเซอร์ไพรส์เปิดบ้านไม่แพ้หรืออาจจะแพ้เพียงแค่สกอร์เดียวเท่านั้นครับ ไปปิดท้ายกันอีกคู่หนึ่งในกลุ่ม J นะครับทีมชาติเวลส์นะครับพบกับทางด้านของลิกเทนสไตน์ครับทั้งฝั่งของทีมชาติเวลส์นะครับห้าเกมหลังสุดในทุกรายการช่วงนี้ผลงานของพวกเขาก็ถือว่าค่อนข้างจะไม่มีความคงเส้นคงวาเท่าไหร่นะครับแม้ว่าจะไม่แพ้ใครเลยแต่ก็ชนะ สาม แล้วก็เสมอ สอง แต่ก็เป็นการสลับกันผลการแข่งขันมาโดยตลอดนั่นเองนะครับโดยที่ลงศึกโดยลงทำศึกนะครับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเนี่ยสองเกมมานะครับก็สามารถชนะเอาชนะได้หนึ่งเกมแล้วก็เสมอไปหนึ่งเกมเกมแรกเอาชนะคาซัคสถานไปสามประตูต่อหนึ่งส่วนเกมที่สองก็ต้องบอกว่าพลาดกับการบุกไปทำได้เพียงแค่เสมอกับนอร์ทมาซิโดเนียมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับโดยที่ทีมชาติเวลส์ณเวลานี้ก็อยู่อันดับที่สองของตารางคะแนนมีสี่คะแนนนั่นเองนะครับโดยที่มีคะแนนเท่ากันกับนอร์ทมาซิโดเนียแต่ประตูได้เสียนั้นน้อยกว่าหนึ่งประ หนึ่ง หนึ่งประตูนั่นเองนะครับสภาพความพร้อมก็ต้องบอกว่าทีมชาติเวลส์นั้นก็ถือว่าเรียกตัวมาค่อนข้างจัดหนักจัดเต็มแล้วก็เรียกตัวหลักที่เล่นอยู่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาแบบค่อนข้างจะเต็มทีมเลยนั่นเองนะครับวันนี้ก็จะนำทัพโดยทางด้านของแบรนดอนวิลเลียมส์นะครับตัวเก่งของทีอาร์ของท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับแล้วก็เป็นคนที่ยิงประตูชัยนะครับในเกมฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกนั่นเองนะครับดังนั้น วันนี้พวกเขาวันนี้ตัวเขาก็จะนำทัพทีมชาติเวลส์ลงสนามนั่นเองครับสำหรับทางฝั่งของทีมชาติเวลส์ครับส่วนผู้มาเยือนนะครับอย่างลิกเทนสไตน์ก็ถือว่าเป็นทีมรองบอลนั่นเองนะครับห้าเกมหลังสุดทุกรายการผลงานย่ำแย่สุดๆครับไม่ชนะใครเลยนะครับเสมอหนึ่งแพ้มาสี่เกมรวดครับเริ่มต้นที่ศึกฟุตบอลโลกในรอบเกาะในสองเกมแรกนะครับเล่นในบ้านทั้งสองเกมพ่ายแพ้ทั้งสองเกมต่อมาซิโดเนียเหนือแล้วก็ทางด้านของ คาซัคสถานนะครับดังนั้นก็ต้องบอกว่าพวกเขานั้นถือว่าเป็นทีมแจกแต้มของกลุ่มนี้อย่างแท้จริงครับณเวลานี้ลิกเทนสไตน์ก็มีเพียงแค่ศูนย์คะแนนจากการลงสนามสองเกมแล้วก็ประตูได้เสียลบถึงห้าลูกด้วยกันนะครับสภาพความพร้อมก็ต้องบอกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าลิกเทนสไตน์ก็ถือว่าเป็นชาติเล็กๆนะครับแล้วก็ไม่ได้มีนักเตะที่มีชื่อเสียงมากมายแต่อย่างใดดังนั้นวันนี้ก็จัดทัพได้พอประมาณนั่นเองครับในแง่ของ Head to Head คู่นี้เป็นเวลส์ที่เหนือกว่ามากมายชนะสามจากการเจอกันสามนัดนะครับโดยที่ลิกเทนสไตน์ไม่สามารถเอาชนะได้เลยและน่าสนใจคือลิกเทนสไตน์ไม่เคยยิงประตูเวลส์ได้อีกต่างหากครับครั้งสุดท้ายที่เจอกันนะครับต้องย้อนกลับไปในเกมฟุตบอลอ่าฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับเมื่อปี สองพันแปด สองพันเก้า นู่นเลยนะครับที่เพิ่งเจอกันมาเพื่อที่จะคัดเลือกไปฟุตบอลโลก สองพันสิบ ครับที่เกมนัดล่าสุดเป็นเวลส์ที่บุกไปชนะได้สองประตูต่อศูนย์ครับโจทย์คู่นี้คือเวลส์ต้องยิงถึงสี่ลูกด้วยกันนะครับซึ่งต้องบอกว่าณเวลานี้เวลส์นะครับมีเกมรับมีเกมรุกที่ค่อนข้างจะดูดีเลยทีเดียวการเล่นในบ้านของพวกเขาถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับลิกเทนสไตน์เกมในนี้น่าจะยันไม่อยู่ครับดังนั้นคู่นี้เชียร์ไปที่ทีมชาติเวลส์ครับคิดว่าสี่สกอร์ยิงถึงอย่างแน่นอนครับห้าตัวที่วันนี้ผมจ่าแตงชอบเลยนะครับก็มีทีมชาตินอร์เวย์ครับมีทีมชาติโครเอเชียครับมีทีมชาติเช็กครับมีมาซิโดเนียเหนือและก็ทีมชาติเวลส์ครับยังไงก็ขอบคุณด้วยที่ติดตามกันกับจ่าชี้เป้าขยสกอร์วิเคราะห์หนังสไตล์จ่าแตงที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง Toon United แล้วก็ฝากที่กลุ่มของพวกเราเนี่ยครับที่ ไลน์ แอด แอด ตูนสามสามนี่ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ